สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอยู่ช่องเจเมกัดปังเองนะคะ วันนี้เมย์จะพาทุกคนไปย้อมสีผมกัน โดยสีพื้นฐานของเมย์นะคะ จะเป็นสีโคนดำแล้วก็ปลายแดงแล้วนะคะนี่เลย แต่วันนี้เมย์จะมาย้อมสีของ นี่เลยค่ะกานิเย่ อันนี้จะเป็นสีคาราเมลนะคะ แล้วก็อันนี้ประกายทองนะ แต่มันมันไม่จบแค่นั้นวันนี้ เมย์จะย้อมแบบว่า อะไรวะ หลบใน อ่า นี่เลยค่ะ จะเป็นของบอลนะคะ แล้วจะกัดสีด้วยของโรแลนด์นะคะ จะเป็นยังไงมาดูกัน จะรอดไหม <coughs> โอเคค่ะทุกคน เราก็ได้ทำการแกะ แต่ละซองแต่ละกล่องนะคะ อันนี้จะเป็นของบลอนนะคะ จะเป็นซองกล่องแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ โรแลนด์นะคะ เป็นสีกัดนะคะ อ่ะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เมย์จะขอ อ่า แบ่งชั้นผมก่อนนะ เออ แบ่งชั้นผม <laughs> จะรอดไหมนะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ มาย้อมข้างบนกันก่อนนะคะ โอเค ขอตัด เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ รออีกประมาณ ยี่สิบนาที สามสิบนาทีค่อยไปล้างออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้อม ค่ะทุกคนหลังจากที่เรา กัดสีผมไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ คือแบบ มันยังไม่โอเคอ่ะ เราจะกัดอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะมันยังไม่ทองเท่าไหร่นะ แต่ไอ้นี่คือสีไอ้น้ำตาลเนี่ยมันออกสีอะทุกคนคือแบบ สวยอยู่เด้ เออแต่เหลือแต่ไอ้นี่ไฮไลท์ของเรา เดี๋ยวเราจะมากัดอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรากัดสีผมเสร็จแล้วนะคะ กัดไปสองรอบนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็ทีนี้เราก็จะลงสี บอลสว่างนะคะ นี่เลย จะเป็นยังไง โอเคค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรากัดสีผมไปสองรอบแล้วนะคะ แล้วก็ย้อมบอลนะคะ ของอ่าดีแคทนะคะ นี่เลยสีที่ได้ก็จะเป็นเหลืองๆทองทองเนี่ยนะคะ โอเคค่ะทุกคนรออีกประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า เมย์ก็ยังไม่เคยย้อมผมสีทอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แทนแทนแทนทาดา อุ๊ยชอบ ไม่คิดว่าตัวเองจะย้อมได้ขนาดนี้ นี่คือหลบในของเรานั่นเองนะคะ เป็นสีทองทอง เหลืองเหลือง ข้างนอกก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะอุ๊ย ก็แบบ อืม ดี ชอบอะ <laughs> เอ้ยช่วย มันก็ได้อยู่นะ นี่นะคะ เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้เมย์ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะก็สามารถไปทำตามกันได้นะคะ ไปซื้อที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณทุกสาขาเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเมย์ด้วยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย